अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะทุกคนค่ะขวัญจะมาเปิดกล่องไปรษณีย์ให้ทุกคนดูนะคะไปรษณีย์ที่สั่งมาจากไทยนะทุกคนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> คือขวัญจะบอกว่าสามีอีฉันเปิดไปแล้วค่ะ นางตื่นเต้นกว่าขวัญอีกนะคะ ว่านางอยากจะรู้ว่าข้างในเนี่ยขวัญสั่งอะไรมานะคะ คือแบบขวัญก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน ขอแบบทำวิดีโอก่อน ค่อยเปิดได้ไหมแกบอกไม่ได้ อยากรู้ แล้วก็อีกคำถามที่สุดพีคก็คือ เธอสั่งปลาร้ามาใช่ไหม คือข้างในมีปลาร้าใช่ไหม เออ แล้วขวัญก็แบบอึ้งไปสักพักขวัญก็เลยตอบไปว่า ไม่มี ไม่ได้สั่งปลาร้ามา เอออยากรู้ก็เปิดดูเลยสิทางนั้นเปิดเลยเปิดเลยขวัญก็เลยบอกเปิดสิอันนั้นทางแกก็โอเคงั้นเปิดก็เปิดนะ ก็เปิดดูเลยทุกคนค่ะ สภาพกล่องก็เลยมาเป็นแบบนี้ <laughs> ทุกคน สภาพกล่องคือแบบ คือนี่คือสามีขวัญเปิดแล้วนะทุกคนค่ะ เออ นะ นั่นแหละ เพราะว่าแกอยากรู้ว่าขวัญสั่งปลาร้ามาหรือเปล่านะคะนะ เออ คือจริงๆแล้วเนี่ยขวัญเสียดายเหมือนกันนะทุกคนค่ะ คือแบบปลาร้าสั่งมาซื้อแล้วนะคะ แต่ส่งไม่ได้ทุกคนค่ะ คือไปรษณีย์เขาไม่รับนะคะ คือเขาก็คงจะกลัวว่ามันแตกหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะขวัญก็ไม่รู้เหตุผลนะคะ แต่ว่าคือเขาไม่รับส่งนะทุกคนค่ะนะ เพราะว่ามันนั่นแหละมันก็เป็นน้ำอะเนาะ มันก็อย่างว่าแหละเขาก็ไม่รับส่งนะคะนะ แต่ว่าก็ต้องรอดูนะคะไม่แน่นะ ที่เป็น ของ DHL หรือว่า FedEx อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะรับส่งก็ได้นะคะ แต่ว่าไปรษณีย์ไทยไม่รับส่งนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นบางไปรษณีย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะนะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าขวัญสั่งอะไรมาบ้างเนาะจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะขวัญแค่ลองเฉยๆนะคะว่าถ้าส่งแล้วสั่งมันถ้าสั่งแล้วส่งมาเนี่ยมันจะ ใช้เวลากี่วันนะคะ มันจะต้องเสียค่าภาษีเท่าไหร่นะคะ คือขวัญก็อยากรู้นะคะนะแล้ววันนี้ขวัญก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่า ส่งพัสดุจากไทยมาปากีสถานนะคะ เสียค่าส่งเท่าไหร่นะคะระยะเวลากี่วันถึงนะคะแล้วก็เสียค่าภาษีเท่าไหร่นะคะ มาค่ะเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะว่าขวัญสั่งอะไรมาบ้างนะคะขวัญจะบอกก่อนนะคะว่าที่ขวัญสั่งมาเนี่ยคือขวัญสั่งให้น้องที่อยู่ไทยนะคะ ส่งมาให้นะทุกคนค่ะนะ แล้วก็กล่องนี้นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะอยู่ประมาณ2กิโลกว่านะคะ2กิโลจุด6นะคะ ทุกคนค่ะ2กิโลจุด6นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าขวัญสั่งอะไรมา นี่นะทุกคนค่ะ เอาอันนี้ก่อน <laughs> ดูสภาพนะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะยาหม่องอ่ะ คือแบบ <laughs> ดูสภาพกล่องยาหม่องขวัญนะทุกคนคือแบบดีนะ คือแบบเขาไม่เปิดกล่องเราดูนะคะ ทุกคนค่ะ ปกตินี่คือแบบมานี่แบบคงจะ คือเขาแบบคือแยกชิ้นส่วนของเรามาเลยทุกคนค่ะ ไม่ได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะนะเออเขาจะแกะดูหมดนะ แต่ว่าอันนี้คือทุกคนค่ะแบบว่าคือสภาพกล่องยาหม่องขวัญนี่คือแบบเละอย่างนี้เลย <laughs> คือไม่รู้ว่าโดนทับอะไรมาบ้าง <laughs> ไม่ได้โฆษณานะทุกคนค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ คือแบบว่าขวัญชอบใช้อยู่แล้วยาหม่องเนี้ยคือแบบว่าเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคนค่ะ คือแบบว่าเหมือนคนแก่เลยเนาะขาดยาหม่องไม่ได้อะดูดิสภาพกล่องมันแตกมาอย่างนี้เลยทุกคนค่ะเป็นยาหม่องนี้ แล้วขวัญจะเอาไปฝากแบบคนแก่ด้วยนะคะ แบบ ญาติของสามีอ่ะคือแบบ น้าเขาป้าเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเห็นขวัญใช้แล้วเขาบอกว่าอะไรอะอะไรเงี้ยขวัญก็เลยแบบเอาให้เขาดมดูเขาบอกเขาชอบเลยขวัญก็แบบยกให้ไปเลยทุกคนค่ะสรุปตัวเองก็คือแบบเหลืออยู่นิดเดียวนะคะก็เลยสั่งมาอีก5กล่องนะคะนี่ ใครจะว่าแก่ก็ช่างเดี๋ยวคือแบบมันช่วยได้เยอะมากทุกคนค่ะเวลาที่เราเวียนหัวปวดหัวเนี่ยคือแบบยาหม่องก็คือช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ เอายาหม่องผ่านไปทุกคนค่ะ มาดูอย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองก็คือ จริงๆแล้วทุกคนค่ะขวัญอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าขวัญเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าติดครีมซองใน 7-Eleven มากจริงๆคือแบบว่าอยากจะยก 7-Eleven ที่ไทยมาไว้ที่ปากีมากเลยทุกคนค่ะคือเป็นอะไรที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยอะคือขวัญมาอยู่นี่2ปีใช่ไหมคือขวัญแบบเอามาเยอะมากอะแล้วก็แบบแบ่งให้คนโน้นคนนี้ทีตัวเองก็เก็บไว้ครึ่งนึงอะไรเงี้ยอีกครึ่งนึงแบ่งให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า ก็แบบกว่าจะแบบคือทุกคนเข้าใจไหมมันต้องแบบใช้คือใช้แบบประหยัดมากคือขวัญเป็นอะไรไม่รู้อะคือแบบไม่รู้ว่าจะได้กลับตอนไหนไงถึง ตั้งแต่ตอนแรกอะคิดว่าใช้ไปเถอะคือแบบยังไงก็ต้องได้กลับไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมันมาเจอโควิดอะไรเงี้ยคือแบบจบเลยทุกคนค่ะความคิดเปลี่ยนทันที คือแบบค่อยๆอะไรนะค่อยๆแบบค่อยใช้ไปทีละนิดอะคือแบบประหยัดใช้อะทุกคนค่ะแล้วขวัญจะบอกว่าขวัญเป็นคนที่ชอบใช้มากอีครีมซองในเซเว่นเนี่ยของหลายๆแบรนด์เลยทุกคนค่ะคือแบบจริงๆแล้วจะบอกว่าขวัญแบบจะใช้อะไรนะขวัญไม่ได้แบบใช้พวกเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าอะไรเยอะแยะนะทุกคนค่ะคือไม่มีเลยด้วยซ้ำแหละเคาน์เตอร์แบรนด์อ่ะ จริงๆแล้วก็เข้าเซเว่นก็ใช้ได้แล้วนะของขวัญอ่ะนี่แหละที่ขวัญสั่งมานะคือนี่แบบทุกคนขวัญจะบอกว่าคือแบบหน้าหนาวอ่ะคือแบบใช้ดีมากทุกคนค่ะที่ปากีอ่ะเอาอยู่เลยทุกคนหน้าขวัญเนี่ยคือขวัญนะถ้าได้แห้งก็แห้งมากถ้ามันก็คือมันมากอะทุกคนหน้าขวัญอะคือแบบได้สมูทโตะตัวนี้นะคะอะโลเวล่าเจลตัวนี้คือแบบเอาอยู่นะทุกคนค่ะคือขวัญชอบใช้มากแต่ขวัญดันสั่งมาแค่ซองเดียวทำไมขวัญไม่สั่งมาสักแบบสักกล่องนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะทุกคนค่ะนะแล้วก็จะมีไอ้นี่ทุกคนค่ะเจล จะว่าเป็นเซรั่มนะคะเป็นเซรั่มกระชับรูขุมขนนะคะนี่คือแบบขวัญใช้ทุกคนค่ะคือแบบใช้ดีมากคือแบบรูขุมขนกระชับเนี่ยช่วงนี้นะคะขวัญจะมีรูขุมขนเยอะมากกว้างมากนะช่วงนี้นะคะพอใช้อันนี้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะแบบโอเคนะคะทาแบบก่อนแบบลงแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าขวัญจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเยอะไงทุกคนค่ะแบบคือเน้นธรรมชาตินะจะทาแค่ลิปทาแค่คิ้วเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือแบบขวัญก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทาแค่ลิปสักหน่อยนึงแล้วก็แบบคิ้วก็ปาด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 ไปคืออยู่บ้านขวัญก็แค่ประมาณนี้ทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครีมซองขวัญเนี่ยคือแบบขวัญชอบมากในเซเว่นอ่ะจริงๆถ้ากลับไทยนะคงจะแบบไปซื้อมาตุนไว้เยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับตอนไหนทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือแบบยังไม่รู้เลยว่าจะได้กลับตอนไหนนะคือแบบเศร้ามากทุกคนค่ะโอ๊ยพูดมาแล้วก็เศร้านะอยากจะกลับไทยนะคะจริงๆแล้วมันถ้ากลับมันก็กลับได้แหละแต่ว่ามันก็หลายๆเรื่องอะเนาะ โอเคมาอย่างต่อไปนะคะขวัญสั่งนี่เลยทุกคนค่ะ คือให้น้องเขานะคะ นี่ <laughs> เส้นขนมจีนนะทุกคนค่ะขนมจีนอบแห้งนะคะเรนูนครขวัญไม่รู้ว่า มันห่อแล้วเท่าไหร่นะขวัญจำไม่ได้เลยทุกคนค่ะขวัญจำไม่ได้เพราะว่าราคาของรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้ขวัญจำไม่ได้เพราะว่าขวัญสั่งของให้แม่ที่บ้านด้วยนะคะนะคือจำไม่ได้ราคาของนะคะนี่นะคะก็คงจะได้แบบต้มกินนะคะ2 ครั้ง 3 ครั้งอยู่นะคะนะ โอเค แล้วก็ที่แบบว่า ชอบที่สุดเลยนี่ เดี๋ยวเหอะรอหน้าร้อนก่อนนะคะ มีเม็ดผักบุ้งนะคะเมล็ดผักบุ้งแล้วก็อะไรอะเมล็ดผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ คือไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ต้องรอลุ้นนะทุกคนค่ะ เพราะว่าต้องรอให้ถึง หน้าร้อนก่อนนะคะขวัญถึงจะปลูกเนาะตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะนะแต่ว่าสั่งน้องให้เอามาให้2อย่างนี้นะคะนะผักบุ้งอย่างเงี้ยนะก็แบบเอาไว้ทำซุกี้หรือว่าผัดกินก็ได้นะคะพริกก็ถ้ามันติดนะคะ ก็คงจะได้กินนานนะทุกคนค่ะนะหน้าหนาวก็ถ้ามันเป็นเม็ดเยอะนะก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะทุกคนค่ะก็เก็บไว้กินได้นะเพราะว่าพริกที่นี่มันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยทุกคนค่ะมีแต่ความเผ็ดอย่างเดียวจริงทุกคนนะไม่มีความรู้สึกแบบหอมเป็นพริกอะเข้าใจไหมทุกคนค่ะนั่นแหละมันก็เลยถ้าตำส้มตำก็งั้นๆอะเพราะฉะนั้นก็ นี่แหละขวัญจะพยายามปลูกให้มันติดเม็ดนะ แล้วก็ขวัญไปเจอที่ร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตอะที่อิสลามบัดนะคือแบบคือแพ็คหนึ่งประมาณกี่กรัมเองอะ500 รูปีทุกคนค่ะ500 รูปีก็เท่าไหร่อะ คือแบบ70-80 บาทคือนิดเดียวอะได้นิดเดียวอะทุกคนได้นิดเดียวจริงๆแล้วแบบแพงมากอะคือแบบขวัญนี้โอ้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะขออภัยในเสียงแมว น้องก็ร้องอยู่นั่นแหละคือเข้ามานางก็มาข่วนโซฟานะก็เลยแบบไล่ออกไปนะคะให้ไปอยู่ห้องนู้นเลยไป นะนั่นแหละนะคะคอยดูนะคะว่า ขวัญจะปลูกแล้วได้กินหรือเปล่านะคะนะเรามารอลุ้นกันเนาะโอเคค่ะมาอย่างต่อไปนะคะนี่น้ำมันเหลืองขวัญลืมมาให้ดู <laughs> ทุกคนค่ะขวัญก็เป็นแบบ โอ๊ยตายแล้วคือแบบขาดน้ำมันเหลืองไม่ได้ขวัญจะบอกว่านี้หอมมากมันเป็นหอมแบบ ไม่หอมหนักมากไม่หอมแรงมากอะมันเป็นหอมแบบชื่นใจอะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ชอบมากนะคะน้ำมันเหลืองตาดอกบัว9ดอกนะคะนี่นะคะ คือชอบมากทุกคนค่ะขวัญชอบมากคือเป็นอะไรที่ไม่รู้คือชอบมาก <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยขวัญตอนนี้ขวัญมาขวัญก็ซื้อมาไว้ขวด2ขวด3ขวดนะคือแบบหมดนะทุกคนค่ะหมด2ปีคือใช้หมดนะแล้วก็มีน้องเขาซื้อมาฝากนะคะก็มีนะคะครั้งก่อนคือหิ้วมาฝากก็เหลือแบบเหลืออยู่นิดนึงอ่ะทุกคนค่ะนะนี่ก็เลยสั่งมาใหม่เนาะจำไม่ได้แล้วว่ามันขวดเท่าไหร่นะทุกคนค่ะนะเพราะว่าเขาไม่ได้ขายตามราคาขวดที่แปะไว้ตรงนี้นะเขาจะขายถูกกว่านะคะโอเค มาอันต่อไปเราต้องได้ แกะนะทุกคนค่ะแต่ว่าเรามาดูนี่ก่อนดีกว่าดูกางเกงทุกคนค่ะดูกางเกงที่ขวัญสั่งมา <laughs> ทุกคนค่ะถ้าขวัญรู้ว่าขวัญน่ะใส่ไม่ได้ขวัญคงไม่สั่งมาหรอกจริงๆแล้วน่ะคือในรูปมันก็แบบสวยอะทุกคนค่ะจริงๆแล้วขวัญน่าจะใส่แบบขวัญสั่ง XL มาแต่ว่าตัวขวัญเนี่ยมันไซส์ L นะทุกคนค่ะมันไซส์ L แล้วขวัญใส่ไม่ได้ทุกคนค่ะคือเนี่ยเห็นไหมไซส์ XL อะคือแบบว่า ใส่เข้าไปนี่หลุดตูดทุกคนค่ะคือหลุดตูดอะ คือหลุดตูดเนี่ยหลุดตูดเลยทุกคนค่ะกางเกงอะคือแบบดีเป็นผ้าดีมากแต่ขาขวัญอะโอเคทุกคนค่ะเนี่ยสวยขามันอะโอเคใหญ่ก็ช่างขวัญไม่สนใจคือแบบมันโอเคทุกคนค่ะแต่ว่าเอวอะคือแบบ <laughs> คือมันหลวมทุกคนค่ะขวัญอยากให้มันอยู่เอวพอดีไงแต่มันลงไปอยู่นู่นอะเหมือนกางเกงแบบเอวลอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสวยสวยทุกคนค่ะสวยเนี่ยตัวละ300ขวัญจำได้เลยนะคะกางเกงขวัญซื้อมา2ตัวนะขวัญสั่งมา2ตัวน้องมันก็ส่งมาให้ทุกคนค่ะนี่ <laughs> อันนี้ข้างบนกับข้างล่างคนละสีทุกคนค่ะนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูนะ ขวัญอาจจะได้ใส่อยู่บ้านหรือจะใส่ออกข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใส่กับ ใส่กับเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูคอย match กันทีหลังนะว่าขวัญจะใส่ยังไงเนาะนี่ทุกคนค่ะกางเกง2ตัวคือแบบ oversize มากนะคะ XL นะขวัญใส่ไม่ได้แต่ก็จะใส่ทุกคนค่ะเดี๋ยวจะไปหาร้านเนาะไปหาร้านเย็บเข้าหรือว่ายังไงก็คอยดูนะคะนะมาเรามาดูของที่จะต้องแกะกันดีกว่าทุกคนค่ะนี่ อันนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นไหนดูซิแกะซิน้องเขาบอกว่าเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะพี่ขวัญน้องเอามาให้กินนะคะน้องส่งมาให้กินน้องบอกนะคะ นี่นะคะนะแต่ แน่น้ำพริกอะไรนะน้ำพริกกุ้งเสียบนั่นเห็นไหมเห็นชื่อแล้วไหนดูซิ น้ำพริกกุ้งเสียบวาซ่านนะคะ จะเป็นยังไงไม่รู้นะทุกคนค่ะนี่ไง มีตาฮาลงฮาลาเรียบร้อยทุกคนค่ะโอ้มันกุ้งเสียบจริงๆไว้ให้ทุกคนคือกุ้งเต็มเลย นี่ <laughs> ขวัญยังไม่แกะดูทุกคนค่ะจะเป็นยังไงไม่รู้อ่ะรสชาติเป็นยังไงไม่รู้นะคะคือแบบแพ็คมาดีมากนะคะเดี๋ยวเอาไว้ค่อยแบบหุงข้าวแล้วก็กินนะทุกคนค่ะนี่นะคะน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ ตาปลาสุเหรอน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะปลาสุนะทุกคนค่ะนี่นะ <laughs> ได้กินน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะอันนี้นะคะต่อไปเก็บไว้ก่อนมาดูอันนี้ ให้เดาว่าของอะไรทุกคนค่ะให้เดาว่าอะไร คือแบบ <laughs> ดีนะที่แบบกลิ่นมันไม่แรงอ่ะจริง ดีทุกคนค่ะที่กลิ่นมันไม่แรงถ้ากลิ่นแรงนี่ตายสามีฉันเป็นคนเปิดนะทุกคนค่ะ ขวัญไม่ได้บอกแกนะคะว่านี่มันคือกะปินี่มันคือบาราจันนะคะ ถ้าบอกว่าบาราจันกินจะรู้ว่ามันเป็นภาษามาเลใช่ไหมว่าที่มาเลกินบ่อยนะคะซัมบันบาราจันก็น้ำพริกนั่นแหละน้ำพริกกะปินั่นแหละนะคะอันนี้มันคือกะปินะคะบาราจัน นี่ไงแทงทุกคนคะกระปุกใหญ่มาก เนตเอาคือแบบเนตส่งกระปุกใหญ่มากอะมาให้พี่อะ นี่ทุกคนใหญ่จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะกี่กรัมไม่รู้เนี่ยโอ้กะปิแท้ 100% เลยนะทุกคนค่ะ นี่นะคะคือแพ็คมาอย่างดีเลยนะปิดด้านหน้าด้านหลังเลยทุกคนค่ะ คือกลิ่นมันก็ออกนะเป็นน้ำพริกกุ้ง <laughs> เป็นกะปิกุ้งนะคะนี่โอ้แต่ว่าขวัญไม่เปิดดีกว่านะขวัญเอาไว้อย่างนี้ขวัญจะเปิดเวลากินดีกว่าเนาะถ้าเปิดในห้องนี้คงจะเหม็นแน่ๆทุกคนค่ะอ๋อนี่ไง โอ้นี่แหละได้กินแล้วนะกะปิ <laughs> นี่ทุกคนกะปินะคะ แต่ว่าเวลาตำส้มตำถ้าใส่กะปิแล้วขวัญแบบไม่โอเคเท่าไหร่ทุกคนค่ะแต่กินก็กินได้แต่ว่าคือขวัญไม่ชอบแบบใส่กะปิมันยังไงไม่รู้อะแต่ถ้าเป็นส้มตำคงต้องใส่ปลาร้าทุกคนค่ะนี่แหละทุกคนค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ขวัญสั่งมาเนาะ นะคือแบบว่ามีความแบบตื่นเต้นทุกคนค่ะนะแล้วขวัญจะมาบอกรายละเอียดนะคะว่ายังไงเนาะว่าต้อง ค่าส่งเท่าไหร่ส่งกี่วันนะคะกี่กิโลขวัญสั่งมาเนาะค่ะของทั้งหมดที่ขวัญสั่งมานะคะกล่องนี้เนาะขวัญส่งไปรษณีย์ไทยนะทุกคนค่ะส่งไปรษณีย์ไทยส่งแบบธรรมดานะทุกคนค่ะคือส่งแบบธรรมดาเลยอีกไม่ได้ส่งด่วนหรือว่าอะไรนะคะส่งธรรมดานะคะ ราคาส่งเนี่ยอยู่ที่ 1,320 บาทนะทุกคนค่ะ นะคะแล้วก็กล่องนี้นะคะทั้งของทั้งกล่องนี่รวมอยู่ที่ 2.6 นะคะกิโลนะคะประมาณ2กิโลกว่านั่นแหละนะคะนะและนะคะขวัญ ให้น้องนะคะส่งมาตั้งแต่วันที่5นะคะทุกคนค่ะตั้งแต่วันที่5มกรานะคะแล้ววันนี้ก็วันที่24มกราแล้วนะทุกคนค่ะคือใช้ระยะเวลาส่งเนี่ย ประมาณ 19 วันเลยนะทุกคนค่ะคือส่งธรรมดานะ 19 วันเลยทุกคนค่ะคือสำหรับขวัญเนี่ยก็ถือว่านานมากนะทุกคนค่ะ19 วันเนาะนั่นแหละนะแล้วก็ ขวัญเนี่ยพอได้รับของแล้วนะคะคือเสียค่าภาษีอยู่ที่ 1,000 รูปีทุกคนค่ะคือแบบขวัญเนี่ยคิดไว้แล้วว่า2กิโลจุด6ใช่ไหมมันต้องประมาณสักแบบ 2,000 รูปีหรือ 3,000 รูปีแน่ๆที่ขวัญคิดไว้เนาะแต่ว่าพอมันมาส่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้โทรมาบอกนะทุกคนค่ะคือมันมาส่งเลยอะปกติมันจะโทรมาบอกก่อนใช่ไหมว่าเนี่ยของมาถึงแล้วนะจะต้องแบบเสียค่าภาษีเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยแต่นี่มันไม่บอกนะทุกคนค่ะคือมันมาส่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มาเก็บภาษีปลายทางเลยก็คือ 1,000 รูปีทุกคนค่ะนะขวัญเสียค่าภาษี 1,000 รูปีนะคะ คือจะว่าแพงไหมไม่แพงนะทุกคนค่ะ2กิโลกว่าเนี่ยเสียค่าภาษี 1,000 รูปีก็ถือว่าโอเคนะคะไม่แน่นะคะขวัญก็อาจจะลองสั่งมาอีกนะคะแต่ว่าก็อาจจะเป็นอย่างอื่นเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งไปรษณีย์ไทยอาจจะส่ง ของDHL หรือว่า FedEx ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงจะถึงเร็วกว่าไหมนะคะแล้วก็ค่าภาษีเนี่ยจะต้องเสียเท่าไหร่นะคะเรามาดูกันเนาะเพราะว่าขวัญก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะตามที่เคยเช็คดูเนี่ยก็ค่าส่งก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แพงไปกว่าไปรษณีย์ไทยนะคะนะแต่ว่าระยะเวลาก็อาจจะแบบเร็วกว่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะอ๋อแล้วขวัญก็จะบอกนะคะว่าที่ส่งมาเนี่ยขวัญไม่ได้ส่งทางเรือหรือทางบกนะทุกคนค่ะขวัญส่งทางอากาศเนาะขนาดว่าส่งทางอากาศก็ยังช้าทุกคนค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องรอ flight เนาะ flight บินคือถ้าสมมติว่ามี flight บินมาปากีอย่างเงี้ยเขาก็ค่อยจะส่งมาด้วยอะไรเงี้ยทุกคนค่ะค่อยจะแบบมี cargo ของแบบไปรษณีย์มาด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าส่งตั้งแต่วันที่5ถ้ามีแบบ flight บินมาตั้งแต่วันนั้นเลยก็คงจะถึงนานแล้วนะคะแต่ว่าเผอิญว่ามันไม่มี flight บินมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ cargo ก็เลยล่าช้าไปด้วยนะทุกคนค่ะก็เลยสรุปก็ต้องรอไป19วันนะคะเพราะว่ามันก็ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยแหละสถานการณ์โควิดด้วยมันก็เลยทำให้แบบพัสดุช้าไปด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นก็รอไปรอรอรอจนลืมนะทุกคนค่ะขวัญก็รอจนลืมนะคะอยู่ดีๆก็แบบน้องมันเช็คให้แล้วมันก็ส่งมาว่าพี่เนี่ยเดี๋ยวมันก็คงจะถึงนะอะไรเงี้ยขวัญก็ท่านก็รอดูพรุ่งนี้อะไรเงี้ยสรุปว่าวันนี้มันก็มาถึงนะทุกคนค่ะคือแบบขวัญนี่แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวนะคะสามีเป็นคนลงไปเอาพัสดุนะทุกคนค่ะแล้วแบบนางก็มาแบบเงียบๆแล้วก็มาวางไว้แบบขวัญอาบน้ำอยู่ด้วยแหละตอนนั้นน่ะนางก็มาวางไว้หน้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบขวัญก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาแบบเฮ้ยมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยขวัญก็ตกใจอะไรเงี้ยแล้วพอขวัญรู้ว่าพัสดุมาถึงปุ๊บนั่นแหละแกก็แบบเตรียมกรรไกรเลยทุกคนค่ะสามีขวัญเตรียมกรรไกรจะแบบแกะดู <laughs> คือแบบสุดๆอะสามีขวัญตื่นเต้นกว่าขวัญอีกทุกคนค่ะไม่ไปไหนนะคะรออยู่ตรงนั้นแหละนั่งรอกับพัสดุนี่แหละทุกคนค่ะเตรียมจะแกะนะทุกคนคือตลกมากสามีขวัญนะคะนั่นแหละนะทุกคนค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนาะถ้าใครสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาได้มาถามได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ขวัญจะแปะลิงก์ Facebook นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะทุกคนค่ะสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ว่าอะไรยังไงนะทุกคนค่ะนะคะคือบางทีเนี่ยขวัญก็แบบว่า ไม่ได้แบบลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะทุกคนค่ะคือถ้าแบบใครอยากจะรู้อย่างเงี้ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หลังไมค์เนาะแล้วก็จะมาพูดถึงสภาพกล่องนะทุกคนค่ะคือสภาพกล่องก็ ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่แบบโอเคอยู่นะทุกคนค่ะไม่ถึงกับแบบพังมาอะไรขนาดนั้นนะทุกคนค่ะก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะแต่ว่าก็จะมีแบบเบี้ยวๆหน่อยๆนะคะเพราะว่ามันก็แบบไม่ได้หนักไม่ได้แบบคือไม่ได้หนาแน่นอะไรขนาดนั้นนะทุกคนค่ะมันก็ธรรมดาแหละเนาะกว่าจะมาถึงมันก็แบบสมบุกสมบัน นะคะคงจะสมบุกสมบันอยู่ในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าก็โอเค ถือว่าโอเคนะคะ มาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคนค่ะนะนั่นแหละนะถึงยังไงก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ายังไงขวัญ ก็จะแบบว่าลองสั่งมาดูอีกนะคะ อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบ ไม่เคยสั่งมาแล้วก็จะลองสั่งมาดูนะคะ ว่ามันจะส่งได้ไหมเนาะเดี๋ยวลองดูนะทุกคนค่ะแล้วก็ค่าภาษีจะอะไรยังไงนะคะ แต่ดีหน่อยนะคะว่าเขาอะไม่ เปิดดูของเราเนาะมันก็ยังแพ็คมามีอะไรนะมีเชือกมัดมาอยู่นะทุกคนค่ะคือแบบอะไรก็สกอตเทปอะไรก็ยังติดมาแบบเหมือนแบบวันที่น้องส่งรูปมาให้ดูจากไปรษณีย์นะคะเหมือนเดิมเหมือนอย่างนั้นเลยนะคะนะคือเขาไม่แกะไม่อะไรเลยทุกคนค่ะก็มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะทุกคนค่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะขวัญก็นี่แหละมาเปิดให้เพื่อนๆดูแค่นี้เลยทุกคนค่ะนะคะคือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะใครสนใจอยากจะแบบส่งพัสดุมาจากไทยหรือว่าโน่นนี่นั่นก็ลองดูนะทุกคนค่ะนะมันก็อาจจะแบบเสียค่าส่งแพงหน่อยค่าของไม่แพงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าค่าส่งก็อาจจะแพงในระดับหนึ่งเนาะถ้าส่งด่วนก็จะแพงขึ้นกว่านี้อีกนะคะนะก็แล้วก็ค่าภาษีเนี่ยคือของขวัญเนี่ยนะคะมันไม่ได้เยอะอะไรใช่ไหมค่าภาษีบางทีเขาก็อาจจะแบบเปิดดูของเราก่อนหรือไม่ก็แบบเขาก็อาจจะคำนวณจาก น้ำหนักกล่องนะทุกคนค่ะน้ำหนักกล่องที่เขายกดูว่าในกล่องนี้มันหนักไหมถ้าหนักเขาก็จะคำนวณตามนั้นเลยทุกคนค่ะนะบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจว่าของข้างในเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะดูบางทีดูน้ำหนักบางทีก็ดูของอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะเพราะว่าคนตรวจแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมนะบางทีก็แบบไปติดอยู่โน่นนะคะแบบภาษีระหว่างประเทศนะคะเข้าประเทศไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยค่าภาษีนี่พุ่งกระฉูดเลยอะไรเงี้ยบางทีอย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้น ก็ดูนะคะว่าเขาจะทางไปรษณีย์นะเขาจะดูว่าทางไม่ใช่ไปรษณีย์ทางศุลกากรเขาจะดูว่า จะต้องเสียค่าภาษีเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเขาก็จะแบบแจ้งเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะพอบางทีถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เยอะอะไรอะไรเงี้ยค่าภาษีไม่ได้แบบ 5,000 6,000 หรือว่าไม่ได้เยอะอะไม่ได้เยอะแบบต้องเสียแบบเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบบางทีก็ไม่บอกเราล่วงหน้าเหมือนเช่นครั้งนี้เขาก็จะไม่บอกเราล่วงหน้าเขาก็จะมาส่งเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะมันก็จะประมาณนั้นนะโอเคนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและเพื่อนๆถ้าอยากให้ขวัญทำวิดีโอแบบไหนเกี่ยวกับปากีสถานนะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็อยากให้ขวัญไปเที่ยวไหนทำอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาเยอะอยู่นะคะว่าอยากให้ทำอาหารปากีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ขวัญก็ยังไม่มีเวลาทำทุกคนค่ะแต่ว่าก็ให้เวลาขวัญนะเพราะว่าขวัญคือแบบถ้าจะทำอาหารปากีเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยมันต้องแบบมีมุมมีต้องตั้งกล้องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือขวัญก็ยังไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรครบอะไรขนาดนั้นนะทุกคนค่ะขวัญก็มีแค่แบบโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะก็ถ่ายอะไรเงี้ย เหมือนนี้นะคะขวัญก็แบบมีแค่แบบ มีแค่อะไรนะ เขาเรียกว่าที่เซลฟี่เหรอเป็นไฟเซลฟี่เฉยๆนะคนค่ะตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปมีที่คีบแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะแล้วก็แบบมาคีบไว้บนโต๊ะแล้วก็แบบมานั่งคุยอย่างนี้ได้ทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกคือมันต้องใช้แบบขาตั้งใช้แบบกล้องอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขวัญก็เลยแบบคือยังมันยังไม่อุปกรณ์ขวัญยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนค่ะนะแล้วพื้นที่มันก็ไม่เอื้ออำนวยด้วยนะคะนะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะไปแล้วเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอ้าว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ